สวัสดีครับ ผมท็อป สี่คูณสี่ Special ครับ สวัสดีกันจากบูธ Honda นะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมในคราวนี้ปีนี้เองนะครับ ทาง Honda เขาได้มีการเปิดตัวรถใหม่อย่าง New HRV นะครับซึ่งมีการอัปเดตจากตัวเก่ามากพอสมควรเลยนะครับผมจะมีรายละเอียดตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า
การตกแต่งภายนอกครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบสปอร์ตแบบใหม่ พร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส ไฟหน้าเนี่ยได้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบ ไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Sequential ล้ออัลลอยเป็นดีไซน์ใหม่ครับ ขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมสีดำ Berlina Black มีสัญลักษณ์ Amp Up เป็น detail เล็กๆ อยู่บริเวณกันชนหน้าด้านล่างด้วย มาที่ความเปลี่ยนแปลงในด้านหลังกันบ้างนะครับ ได้ไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี Light Strip นะครับผมสี Smoke เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สี่ จุดเนี่ยก็มีมาให้นะครับกันชนทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมาพร้อมชายกันกระแทกสีดำแบบสปอร์ตนะครับฝากระโปรงท้ายได้เป็นแบบไฟฟ้ามี kick sensor มาให้มีสวิตช์เปิดปิดมาให้ด้วย และก็ยังมาพร้อมสีใหม่อย่างสี Kaki Sand ที่มาพร้อมหลังคาสีดำและสีแดง Ignite ที่มาพร้อมหลังคาสีดำเช่นกันนะครับเอกสิทธิ์นี้เฉพาะรุ่น อาร์ เอส เลย Honda HRV ทุกรุ่นย่อยครับจะมาพร้อมระบบการขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid หรือ e hev ที่เป็นการทำงานร่วมกันของมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับให้อัตราการประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมสูงสุดถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ภายในจะเน้นตกแต่งด้วยโทนสีดำครับและตกแต่งด้วย trim สีแดง หน้าจอครับได้เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย รองรับการสั่งงานด้วยเสียงทั้ง Siri และ Android Auto ด้วย ลำโพงให้มา แปด ตำแหน่ง Wireless Charger ก็มีมาให้ ในส่วนของ ยู เอส บี ก็ให้มาทั้งหมด สี่ ตำแหน่งครับ โดยจะเป็น ยู เอส บี ซี สาม ช่อง ที่ด้านหน้า หนึ่ง ช่อง และด้านหลัง สอง ช่องนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี เอ หนึ่ง ช่องที่ด้านหน้าครับ ในส่วนของเบาะที่นั่งนะครับ ด้านคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง มาตรวัดแสดงผลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที เนี่ยได้มาเป็นขนาด เจ็ด นิ้วครับ ในส่วนของพวงมาลัยก็แน่นอนว่าได้เป็นแบบ Multi Function สามารถควบคุมการทำงานทุกอย่างบนพวงมาลัยได้เลย นี่คือภาพรวมความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของ Honda HRV ในปีนี้นะครับ ใครที่สนใจ Honda HRV เนี่ยเขาก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย สาม เกรดครับ โดยจะมีรุ่น E อี แอล แล้วก็ อาร์ เอส โดยราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของรุ่น E เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จองตั้งแต่ แปด พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้เนี่ยจะได้ราคาพิเศษอยู่ที่ แปดแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ส่วนรุ่น อี แอล นะครับผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเท่าเดิมแต่เพิ่มเติมฟังก์ชันการใช้งาน เช่นกันกับรุ่น อาร์ เอส ครับผมที่ราคาเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งนอกจากการเพิ่มออปชันในการใช้งานแล้วนะครับก็มีการตกแต่งให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย
ใครสนใจนะครับอยากทราบรายละเอียดอยากเจอคันจริงนะครับผมของ Honda hrv e:HEV นะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับผมหรือจะมาที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่บูธ Honda นี้ก็ได้นะครับ ผมท็อป สี่คูณสี่ Special ครับผม สวัสดีครับ